ก็สวัสดีครับอยู่กับทูรย์สายใหมนะครับ แล้วก็อยู่กับสีนะครับ ช่างสีข้างหลังที่เห็นอยู่นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิธีกันสีนะครับ เผื่อ เพื่อนๆหรือ ใครที่ยังทำไม่เป็นก็จะทำให้ดูนะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ ไปติดตามดูกันเลยครับ เราจะกันสีนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องวัดเราจะเอากี่เซนแต่อันนี้ผมเอาแค่5เซนนะครับ เอา5เซนหัวท้ายเราก็ต้องตีเต้านะครับเพื่อนเห็นไหมฮะ ตีเต้าเราก็ต้องใช้ แป้งกี่นิ้วครับช่างถึงจะดี
นิ้ว
กี่นิ้วนะครับ
สองค่ะ
2นิ้วนะครับ ใช้2นิ้ว
ช่างเสียงไม่ดี
ใช้2นิ้วนะครับ ใช้2นิ้ว มันจะได้ไม่ ลามเลอะเทอะถ้าเราใช้3นิ้วหรือ4นิ้วมันจะกันยากนะครับเพื่อนๆสำหรับ กันสี ฮะนี่ฮะอันนี้ยังไม่ได้ซ้ำรอบ2นะครับ นี่ก็ จะประมาณนี้ครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นำมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ คนที่รู้ก็ดูไว้ก็ไม่เป็นไรเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดความรู้นะครับ สำหรับช่องทูรย์สายไหม คลิปนี้ก็ พอสำหรับแค่นี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับจะมีคลิปต่อๆไปให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ